คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้กะอยู่หม่องเก่าเด้อครับผมแต่ว่าเป็นบรรยากาศค่ำเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะตอนเย็น สำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางของพ่อหลองเลขตั้งหลักเลขวิ่งเลขเด่นเด้อครับผม สำหรับพ่อหลองงวดวังหันเพิ่นก็ให้เด่นมาเจ็ดสองสี่กะติดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปลงล่างครับผม พ่อก็จับเจ็ดศูนย์ให้เนาะครับ
แม่น
เอาพี่น้องก็ลองไปเบิ่งแนวทางเนาะพี่น้องเนาะกับพ่อหลองครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภก่อนที่เบิ่งตัวเลขของพ่อหลองแอดมินเก่ามาเชียร์กะขอขอบพระคุณพ่อหลองเด้อครับผมที่ให้แนวทางกับลูกกับหลานครับผม ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปเบิ่งแนวทางเลขของพ่อหลองกันเลยครับผม พ่อครับ
ครับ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 
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองเด้อครับผม
สวัสดีครับ
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับ
ถือเลขบ่พ่อ
ถือหลายประเด็นล่ะ
โอ้ยบ่ถือกเด้พ่ออันกันว่าบ่ถือกก็ว่าถือกอยู่ได้อยี่สิบบาทมันก็บ่คุ้มบ่พ่อเนาะ
ครับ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  โอ้ยบ่ถือจักตัวนะ
อืม ค่ะ
ที่เรียกพวกครับ
ครับพ่อ
ครับ
อันเลขเลขเด่นพออันลงล่างเนาะพ่อเนาะเจ็ดไหม
ครับครับครับ
วันนี้เลขวิ่งงวดนี้หลุดงวดว่างหันหลุดอีดี
ค่ะ
ครับ เอา
มันก็มันต้องวิ่งตามตัวเลย
งวดวันที่สิบหกมีนาคมลูกอันขอเป็นเลขตั้งหลักก่อนเด้อครับพ่อ
ครับครับครับ
เลขตั้งหลัก
เก้าสองสามเจ็ดศูนย์ได้แล้วเครื่องบาทเนี่ย
เก้าสองสาม เจ็ดศูนย์
ครับ ตั้งใจกันหนึ่งสี่ห้าหกแปด
หนึ่งสี่ห้าหกแปด เลขวิ่งก็คือ เจ็ดกับศูนย์ ครับพ่อ
ตัวชื่อตัวชื่อใช้วัน สองสามห้าด้า
สามตัวที่บาทนี่
เลขเด่นนะพ่อ
ครับครับ
สองสามห้า ต้องมา
สองสามห้า เลขสองเขาสี่ลงมาใส่เลขสี่เลขหกเลขแปดสี่ลงมาใส่รถ
สอง สี่ สองหกสองแปด
ครับ เลขสามก็ซื้อมาคือกันกันนี่ละ
สามสี่สามหกสามแปด
ครับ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 
เลขหาแล้วครับผม
คันเลขห้านี่มันต้องต้องซื้อใส่เลขสองเลขสามนี่ละกับเลขเจ็ด
ห้าสองห้าสาม ห้าเจ็ด ครับผม
ครับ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 
เลข
มักตัวไหนบานพ่อ
อันไหนล่ะ
มักตัวไหนบานนี่
มัก เลขเด่นที่สองเลขด้นสองสามหานี่พ่อมักตัวใดครับผม
สองสามห้านี่ ย่านมันเลขสองอยู่
โอ้มักเลขสอง
ครับผม เน้นเลขสอง
มักเลขสอง
ขั้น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 เลขออกแล้วเรื่องที่ว่าหันเลขอยู่สองเจ็ดที่ สองเจ็ดสามเจ็ดตัวนี้ที่
โอ้
สองเจ็ดกันเลย
ถ้าจะออกแบบเก่าบ่ครับพ่อ สองสอง
ครับก็มาดอกสัก
สองเจ็ดกับยังครับพ่อ
สองเจ็ดกับสามเจ็ดเนี่ย
สามเจ็ดครับผม
โอ้
ครับครับ
ถ้าออกแบบเก่า
ครับ
นี่คือ
ขั้นขั้นทักไตออกแบบเจ็ดศูนย์เลขตัวห้าแปดเลขเลข ทักไต
โอ้ถ้าถ้ามันถ้าพอดับบ่อยู่มันสิออกหาแปดบ่ครับผม
ครับครับครับ เลขมันจะออกห้าแปด
นี่คือดับบ่อยู่นะครับผมเลขออกตั้งแต่
อืม ค่ะ
ครับ นี่คือ
เขาอยู่ดอกพ่องวดนี่
เลขล่างหัวหนึ่งเลขล่างมันติดสองห้าเจ็ด เลขล่าง
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
วันนี้เลขล่างเลขล่างติดห้าหกเก้าเลข ตัวล่างโดยเฉพาะ
ล่างห้าหกเก้า ต้องมี
ครับ
ครับผม ห้าหกเก้าต้องมีว่างหันยังก็พอสอง
บางสองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด ติดเจ็ด
อืม สองห้าเจ็ด
มาที่ห้าหกเก้าเลข
มันต้องติดล่าง
โอ้ ล่างต้องมา
ครับ
ค่ะ
ห้าหกเก้า
ขั้น ขั้นขั้นหามาเลขอยู่หนึ่งหาสามห้าแปดห้าล่าง
สามห้าแปดห้า
ครับ
หนึ่งห้าสามห้าแปดห้าอันนี้ล่างนะครับผม
โอ้
ขั้นหกมาเพิ่มเลขอยู่หนึ่งหกสามหกแปดหก เลขล่างสามตัวเนี่ย
ครับผม
ขั้นดาเลขเก้าตัวนี้มาเพิ่ม มาติดล่างนี่เลขที่ออกสิบเก้าสามเก้าหรือกับแปดเก้า มันไม่เลขกัน สิบสองตัวนะล่าง
แปดเก้า
ครับ ได้ครับพ่อพ่อ
ครับ
พ่อว่ายังเหรอครับผม
เลขล่างมันไม่อัน อย่างละสามตัวนะ
ครับผมอย่างละสามตัวถ้าหามากกันหนึ่งหาสามหาแปดหาครับผม ถ้าหกมากกันนี่ตามนี้เด้อครับผมเดี๋ยวจะลงให้พี่น้องเห็น แต่ว่าต้องติดนะพ่อเนาะห้าหกเก้านะ
ครับ
ถ้าตามสูตรแล้วครับผม นี่พอได้พิเศษแถมแนวทางเลขรางความเด้อครับผม เอา
กินข้าวไปล่ะพ่อ
ฮะ
กินข้าวแลงไปล่ะ
โอ้ยกินว่าจะไปอาบน้ำแล้ว
โอ้
ได้อีหยังกินแลง
อ๋อ
ปลา
<laughs>
ยายบอกว่าเพิ่นโทรมามารับสักคนแล้วเสร็จ
โอ้
ก็เลยมารับครับ
<laughs> ครับ
โอ้ยายบอกว่าพ่อบัดนี้ลูกสิถาม เลขล่างนี่พ่อมักตัวใดห้าหกเก้านี่
ห้าหกเก้าวงหนึ่งวงหนึ่งมันสองห้าเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสองมาติดศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดไอ้เป็นแล้วนะขั้นหามากก็ติดหนึ่งหาสามหาหกหา ถ้าเจ็ดมากก็ติดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดท่านเนี่ย
อืม โอ้ยเสียดายบอกเนาะว่าหันเนาะพ่อบาดนี้
ครับ
ถ้าแม่นงวดสุดนี่พ่อมักตัวใด เอ่อในใจเด่นน่ะนี่ ที่ห้ากับหกกับเก้านี่มักตัวใดค่ะ
การเลขศูนย์มากให้เขาเลขจะออกศูนย์หกศูนย์เก้าเว้ย มันจะมาติดล่างเลยเล่นเนี่ย
โอ้ ศูนย์มา
ศูนย์หกศูนย์เก้า
โอ้มันจะจะมาจับหกกับเก้านี่ป่ะพ่อ
ครับ มันจะมาติดศูนย์เก้าที่เรียกศูนย์หกศูนย์เก้าที่เรียก
โอ้หลายแล้วเด้อพ่อ <laughs>
<laughs> อันนี้เพิ่นให้ระวังไว้ถ้าศูนย์มา
อันนี้
ครับผม
ค่ะ
เอา ได้ได้งวดนี้รู้สึกว่าจะได้ครบสูตรเลยนะครับพี่น้อง
แม่น
เทิงเหล็กบนเหล็กล่างบัดนี้พ่อก็จัดแจงให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับผมนี่คือแนวทางของพ่อหลอง
อันบัดนี้พ่อ มีโตมักบ่เลขล่างที่บอกลูกไปแล้วบัดนี้
ครับ โอ้ก็บ่ถือบ่ตัวจ้าบ่ถือเกิดก็บ่เพราะก็บ่ถนัดทั้งเด็กล่างนั่นนะ
ค่ะ
จะไว้เฮ็ดได้อยู่
อ๋อ เฮ็ดไว้หึงเขาเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ เอาคันคันคันว่าจั่งซั้นบนพ่อมักตุคู่ใดคันน่ะที่ว่าจับมาแล้วอะค่ะ
ครับ
โอ้เพิ่นมักสอง
เลขบนนี่
มัดมัดสอง
เพิ่นมักสอง
เลข เลขบนมันอยู่ทั้งทั้งงวดเลขสองกับสามนี่สองสามห้า
ครับผมสองสามหาต้องมี
อืม
ครับ
พ่อก็แจ้งให้เรียบร้อยแล้วน้ำเชี่ยเพิ่นว่าเพิ่นมักสอง
ค่ะแม่นอยู่ข้อยก็ลืมว่าหั้น
ครับผม
ค่ะ
เอาพ่อ ลูกก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับ ครับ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 
ครับ อยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อ
ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่ละครับผมอยู่ดีไม่แห้ง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ได้แล้วแล้วแล้วใกล้มื้อที่เรียกว่าโทรมาหาได้เด้อเธอฝันดี
โอ้
โอ้ครับขอบพระคุณพ่อหลายๆ
ค่ะพ่อ เดี๋ยวลูกโทรหาเด้อ
ครับครับ
ค่ะ
ครับพ่อ
ครับครับ
อยู่ดีมีแรงนอนหลับฝันดีเด้อพ่อ
ยังบ่ลืมนี่เลยครับครับ
ครับพ่อ
ยังบ่ลืม เอ
<laughs> ครับสวัสดีครับพ่อ
อ ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้อง กะ ได้เวลาอันควรเนาะพี่น้องเนาะค่ำมืดแล้วไอ้มินก็มาเชียร์กะ
ค่ะ
ได้แนวทางตัวเลขพ่อหลองมาสู่พี่สู่น้องเลยเด้อครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมกับวันที่ สิบหก มีนาคม สู่หูสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ